สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะพามาชมนะฮะรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะเป็นรถที่ คนรู้จักกันขายให้นะครับคันนี้ก็ ช่วยแกซื้อมานะครับนะฮะซึ่งรถนะฮะดูภายนอกอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับนะฮะแต่รถคันนี้นะฮะในเรื่องของเกียร์คัสซีนะฮะช่วงล่างดีมากนะครับนะราคาไม่กี่บาทนะฮะราคาเท่ากับมอไซค์เลยนะฮะคันนี้จดทะเบียนปี 2533 นะครับเป็น Mazda Thunder นะครับนะฮะเป็นเครื่องยนต์ 2005 ของตัว Isuzu นะครับเป็นฝาดำนะครับนะฮะเพราะว่าช่วงนั้นนะฮะ Isuzu กับ Mazda ใช้เครื่องร่วมกันนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับซึ่งบางคนนะฮะจะชอบเครื่องยนต์ตัวนี้มากนะฮะปัญหาจุกจิกน้อยดูแลง่ายนะครับผมนะฮะแล้วก็เครื่องอึดเครื่องทนมากนะฮะ ชมสภาพก่อนนะฮะเดี๋ยวผมบอกในเรื่องของราคานะครับนะฮะว่ามันเหมาะแก่ราคาหรือเปล่านะครับผมนะฮะซึ่งเป็นรถญาตินะฮะก็ซื้อช่วยแกมานะครับมาดูนะฮะสีสันก็คือตีทั้งคันไม่สวยนะครับสีสันมีหนามีโป้เยอะนะครับไม่สวยนะครับผมนะฮะ ยางก็พอใช้งานได้นะครับนะฮะยางพอใช้งานได้ชัดทรงชัดซีดีนะครับนะฮะแต่เคยพ่นกันสนิมมาแล้วมันเก่าๆนะฮะนี่ฮะ แชสซีจะไม่มีผุนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงรับหูแหนบนะฮะไม่ว่าจะซ้ายขวานะครับหรือว่าช่วงด้านหน้า ไม่มีผุนะครับแชสซีก็ยังดีอยู่นะฮะนะสังเกตก็คือ1และได้แชสซีนะครับนะฮะนะแล้วก็เครื่องยนต์ด้วยนะครับส่วนภายในนะฮะฟิล์มไม่สวยทั้งคันนะฮะฟิล์มไม่สวยนะครับภายในแผงประตูเดิมๆนะครับเบาะมีฉีกขาดอยู่บ้างนะฮะพรมพื้นจะสกปรกหน่อยนะครับนะฮะซึ่งเหมาะแก่การเอาเข้าไร่เข้าสวนเอาไปวิ่งรับเหมาก่อสร้างนะฮะท่านใส่ไปเลยนะฮะใส่ของจะใส่แบบไหนก็ได้นะครับไม่ต้องระมัดระวังมันมากนะครับภายในคอนโซลมีแตกร้าวอยู่บ้างนะฮะนะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับแอร์ไม่มีนะครับระบบมีแต่คอมแอร์ถูกถอดไปแล้วนะครับผมนะฮะนี่ครับภายในจะประมาณนี้นะฮะเราไม่ชงต่อนะครับก็คือสภาพแบบนี้จริงๆไม่ได้อยากซื้อเข้านะครับนะแต่ช่วยแกนะครับเป็นคุณตาอายุค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมนะฮะ ช่วยกันซื้อมาส่วนเล่มนะฮะมาดูนะฮะเป็นใบแทนก็คือ เคยเปลี่ยนเล่มมาแล้ว แต่คันนี้นะครับรถแค่ 2 มือนะครับไม่น่าเชื่อว่ารถตัวนี้จะแค่ 2 เจ้าของเท่านั้นเองสังเกตง่ายๆนะครับนี่ เล่มนะฮะรถคันนี้ยังเป็นป้ายดำอยู่เลยนะฮะก็คือป้ายทะเบียนตั้งแต่สมัยก่อนนะฮะช่วงนั้นก็จะ ยังเป็นเลขตัวหนังสือดำก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นตัวสีเขียวนะครับผมนะฮะก็ ไม่เคยย้ายไปไหนนะฮะอยู่ที่ขอนแก่นเจ้าของแรกนะฮะออกเมื่อปี 33 นะครับผมนะฮะคันนี้ซื้อสดมานี่ครับในเล่มก็ระบุอยู่นะครับว่า นะครอบครองเมื่อปี 33 แต่ชื่อเราอาจจะไม่ให้ดูยังเป็นตัวที่ ส่วนมากป้ายดำนะครับเขาจะเป็นตัวหนังสือที่เขียนอยู่ยังไม่พิมพ์นะครับผมนะฮะ แล้วก็นะครับเปลี่ยนมือมาเจ้าที่ 2 เมื่อปี 39 แล้วก็มาถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับ ส่วนหน้า 16 หน้า 18 นะครับหน้า 16 ภาษีไม่ขาดนะฮะต้องบอกว่าคันนี้ภาษีไม่ขาดนะครับดูจากสภาพภายนอกนะฮะเหมือนต้องแจ้งจอดหรือจดใหม่นะฮะแต่คันนี้ภาษีไม่ขาด 68 นะครับผม หน้า 18 ก็โอนกรรมสิทธิ์ธรรมดาทั่วไปนะครับนี่เล่มพร้อมชุดโอนพร้อมนะครับนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้ดูนะครับว่าซื้อจากคุณตาจริงๆนะซื้อที่บ้านแกเลยนะครับ นะส่วนความเดิมนะฮะรถก็ไม่ได้ชนนะฮะรถยังเดิมๆโครงสร้างยังเดิมๆอยู่แต่สีสันไม่สวยเท่านั้นเองนะครับนะสีสันไม่สวยเลยนะฮะ เกียร์นะฮะก็เป็น5เกียร์นะครับก็เป็นเกียร์ยังอยู่ด้านหน้าอยู่ถ้าเป็นโฉมใหม่กว่านี้จะเป็นเกียร์ที่อยู่ตรงกลางเหมือนอีซูซุแล้วนะครับนะ ตัวนี้ยังเป็นเกียร์งออยู่นะครับผมนะฮะ แม็กไลเนอร์มีให้ roll bar มีให้พร้อมนะครับผมนะฮะยางพอใช้งานได้นะครับก็ใช้วิ่งทางไกลได้อยู่ ส่วนด้านท้ายกันชนมีนะฮะแต่กันชนไม่สวยแล้วนะครับโยกโยกเยกเยกคุณตาแกก็เอาอะไรรัดไม่รู้นะครับเวลาสตาร์ทจะมีเสียงนิดๆนะครับ ฝาท้ายนะครับก็ยังสภาพดีอยู่นะฮะ เปิดได้ปกติล็อกได้ปกตินะครับ นี่นะครับชายท้ายยังสวยอยู่นะครับนะฮะไม่ถือขี้เหร่ไม่ได้ผุไม่ได้ทะลุนะครับแม็กไลเนอร์มีให้พร้อมนะครับ นะฝั่งด้านซ้ายเนี่ยสีสันไม่สวยนะฮะ แชสซีดีนะครับผมนะฮะไม่ผุนะครับนี่แชสซีนะครับ นี่นะฮะแชสซีไม่ผุไม่ดามนะครับผมนะฮะ นี่ครับหลังคา ประมาณนี้นะครับสีสันไม่สวยอันนี้เปิดด้านนอกไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะฮะเปิดด้านนอกไม่ได้ต้องไปเปิดด้านในนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะฮะเดี๋ยวไปเปิดฝั่งนู้นให้ดู ก็ถ้าซีเรียสเรื่องความสวยความงามคันนี้ตัดผ่านได้เลยนะครับเพราะ รถคันนี้ไม่ใช่รถสวยนะครับผมนะฮะ เป็นรถที่เอาไปใช้งานนะครับผมนะฮะเอาเข้าไร่เข้าสวนนะฮะ นะถูกมากนะฮะกันแดดกันฝนได้นะครับใช้ไปบรรทุกวิ่งของวิ่งอยู่ทุ่งนาอะไรนะฮะบางทีเราซื้อ รถเก๋ง นะใช้ประโยชน์ไม่ได้มากเท่านี้ยังแพงกว่านี้ก็มีนะครับนี่แผงประตูยังสมบูรณ์แบบอยู่นะ คุณตาก็ถือว่าดูแลอยู่แต่อาจจะมีเพียงพวกดินพวกอะไรอยู่ในพรมเยอะหน่อย นะฮะเนี่ยก็ยังเดิมโครงสร้างยังเดิมยังดูง่ายอยู่นะครับไม่ดูแตกร้าวนะครับผมนะฮะ ซับนงซับในยังดีอยู่ นะ ก็ ภาษีนี่ครับ68พฤศจิกาก็คืออีกหลายเดือนนะฮะอีก10กว่าเดือนนะครับนะภาษีไม่ขาดเห็นสภาพนี้ภาษีไม่ขาดนะครับ นะแต่สีสันไม่สวย ยางก็เป็นออตานิทั้ง4เส้นนะครับกันชนหน้านี่เห็นไหมฮะ ป้ายยังเป็นป้ายดำอยู่เลยนะฮะแต่ว่าถ้าเราไปโอนนะครับ ขนส่งยังไงเขาก็บังคับเปลี่ยนป้ายให้เป็นป้ายสีเขียว เหมือนกับรถพวกประมาณนั้นนะครับนี่ป้ายเขียวแบบนั้นแล้วตัวหนังสือเขียวนะครับผมนะครับว่าป้ายนี้ถูก ตัดปิดไปแล้วนะครับต่อภาษีได้แต่เวลาโอนเขาจะบังคับเปลี่ยนนะครับ ระบบไฟยังใช้งานได้หมดนะครับไม่ว่าเป็นไฟเบรกไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับ นะใช้งานได้ปกติถ้างั้นตรวจขนส่งไม่ตรวจตลอไม่ผ่านนะครับผมนะฮะ นี่ครับมาดูนะครับไฮไลท์ของคันนี้ นะฮะคุ้มนะฮะบอกเลยว่าซื้อรถคันนี้คุ้มนะครับนะเครื่องยนต์นี่ก็เครื่องเกียร์นี่ก็หลายตังค์อยู่นะครับถ้าจะคิดเป็นการแยกอะไหล่นะครับชั้นทรงชั้นสีก็ได้หลายตังค์อยู่นะครับ นะแต่รถคันนี้ขี่ได้นะเอาไปใช้งานดีกว่านะครับไม่ต้องเอาไปแยกอะไรนะครับ มี header มาให้นะครับคุณตาใส่ header มาแล้วเรียบร้อยคอมแอร์เดิมเคยมีนะครับนี่จะเห็นสายแอร์ นะฮะแต่น่าจะคอมน็อกไปนะครับแกก็ถอดทิ้งไปแล้วนะครับคันนี้ไม่มี power เป็น manual เป็นpower นะครับไม่ใช่ power นะครับซุ้มซอกได้เดิมนะครับคานหน้าเดิมเห็นไหมครับเลขคานชัดเจนมาสด้าเขาจะมีแบบนี้นะครับเนี่ยซุ้มซอกฝั่งนี้ก็ยังเดิมอยู่นะครับ ฝากระโปรงก็ยังเดิมอยู่นะครับนะฮะมีการความร้อนติดมาแล้วนะครับติดมาให้แล้วปั๊มดีนะฮะคันนี้บอกเลยว่าปั๊มดีมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับว่าเครื่องยนต์มันจะดีอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับ นะฮะในราคาที่ไม่กี่บาทแบบนี้คุ้มหรือเปล่านะฮะเบรกมือใช้งานไม่ได้นะครับผมนะฮะ ครั้งเดียวชึ่งเดียวติดนะฮะเครื่องยนต์ตัวนี้ไม่ต้องเผาหัวนะครับนะฮะไม่มีระบบเผาหัวนะฮะ เนี่ยติดง่ายแล้วเครื่องของเขาก็จะค่อนข้างเพาะเลยนะครับนะเครื่องคันนี้เครื่องเพาะมากนะจะมีเสียงอีกอีกอีกอันนี้ไม่ใช่เสียงเครื่องนะฮะเสียงกันชนท้าย นี่นะฮะเสียงกันชนท้ายตัวนี้ นี่นะครับ อ่ะไปดูฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะฮะมาดูนะครับ เครื่องยนต์นะครับไม่มีเทอร์โบเป็น NA นะครับผมเครื่องยนต์เสียงเพราะๆนะฮะดูปั๊มนะฮะอัตราเร่งปั๊ม โคตรดีนะฮะบอกเลยว่าปั๊มดีมาก ปั๊มดีนะฮะอาจจะมีควันขาวนิดๆแกคงไม่ได้ค่อยได้ขี่นะฮะเนี่ยเทสดูนะฮะปั๊มมาดีมาตามมือนะฮะปั๊มดีมากยังกับปั๊ม ซิ่งนะฮะ นี่นะฮะ ดูสเต็ปนะฮะ ปั๊มดีนะฮะปั๊มยังดีอยู่นะครับแล้วก็อาจจะด้วยของ header ด้วยนะครับก็ เสียงก็จะมาไวหน่อยนะครับอัตราเร่งก็จะดีหน่อยนะครับนะฮะไม่อั้นนะครับก็ น่าจะเป็นสูตร นะ2 ออก 1นะครับนะฮะ ส่วนกำลังอัดเครื่องยนต์นะครับยังดีไหมในเครื่องเคาะแล้วนะครับปั๊มดีแล้วเครื่องยนต์นะฮะนี่ฮะ ดูครับ นะฮะไม่น่าเชื่อว่ารถอายุขนาดนี้นะครับด้วยสภาพภายนอกแบบนี้เครื่องยนต์เขายังดีอยู่นะครับนะฮะยังน่าใช้อยู่ นะฮะก็ประมาณนี้นะครับหม้อน้ำนะฮะดูหม้อน้ำคอหม้อน้ำไม่ค่อยดีนะฮะดูจาก ตรงฝานะครับ อันนี้เปิดเดี๋ยวให้แรงดันออกก่อนนะครับ โอ้นะฮะ นี่นะครับ ดูนิดนึง นะฮะ ปั๊มน้ำดีนะฮะ นี่ครับ แต่น้ำจะแดงๆหน่อย ถ้าไอ้นี่นะครับเราเอาไป ถ่ายหม้อน้ำทิ้งหน่อยนะครับแล้วก็เปลี่ยนคอนี้นิดนึงเพราะว่าหน้าบ่าสัมผัสไม่ค่อยดีนะครับพอหน้าบ่าสัมผัสไม่ดีเวลาปิดฝาหม้อน้ำไม่ค่อยดีแล้วมันจะน้ำจะรั่วออกได้นะครับมีนิดหนึ่งตรงนี้ก็คือเปลี่ยนคอตัวนี้ใหม่นะครับผมแนะนำนะฮะแต่ขี่ทางไกลได้นะครับผมนะฮะแต่ควรใช้ความเร็วไม่เกิน100นะครับเรื่อยๆนะครับนี่เห็นไหมฮะมันจะไหลลงฝาหม้อน้ำตอนแรกมันไม่ดีนะครับก็ผมก็เลยขัดให้มันเสมอนิดๆก่อนมันเคยแบบเป็นตามดแถวแถวฝาหม้อน้ำนะครับก็ไหลลงไปนู่นนะครับนะฮะ ก็แนะนำนะครับเพราะผมขายเอากำไร1,000 2,000นะครับก็เปลี่ยนหม้อน้ำเปลี่ยนคอตัวนี้ใหม่นะครับ นะเวลาปิดมันจะสนิทมันจะ ตรงฝาตรงนี้มันจะเป็นตามดอยู่นะครับ นะปั๊มดีนะครับนะฮะ เครื่องยนต์ดีฟรีปั๊มดีนะครับปั๊มน้ำแรงนะครับผมนะฮะ นะเครื่องยนต์ไฟลงไฟหน้าเป็นยังไงนะครับนะขับขี่ได้ช่วงล่างดีนะครับนะดูไฟหน้า ดูไฟเลี้ยวนะครับ นะมาดูนะฮะไฟเลี้ยวติดไหม ไฟเลี้ยวอันไหนไฟเลี้ยวอันล่าง เนี่ยไฟหน้าติดนะ ไฟเลี้ยวน่าจะเป็นอันล่างนะครับ ดูด้านท้าย เดี๋ยวดูให้นะครับ <laughs> ถ้าเนี่ย ไฟหรี่ติดนะครับไฟท้ายติดนะฮะ ไฟท้ายข้างนี้ก็ติดแต่มันซีดนะจากสีแดงมันซีดแล้วมันก็เลยกลายเป็นสี ออกสีนี้นะครับผม นะส่วนไฟเลี้ยวดูให้ไม่รู้ว่าติดนะติดอยู่นะครับผม แต่ฝั่งขวาไม่ติดนะ ฝั่งซ้ายกระพริบติดอยู่นะฮะเดี๋ยวฝั่งขวาเดี๋ยวดูให้นะครับผมนะฮะ นี่ครับติดอยู่นะครับผมนะฮะไฟหน้าติดไฟเบรกติดปกตินะครับผมนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวดูให้ไฟเลี้ยวด้านขวา นะฮะไม่รู้ว่าเป็นที่รีเลย์หรือว่าเป็นที่อะไรนะครับหรือก้านนะครับ ไฟผ่ามานะฮะไฟฉุกเฉินไม่น่าจะใช้งานได้นะครับผมนะฮะแต่ฝั่งไหน โอ้ติดนะฮะแต่ฝั่งนี้นะฝั่งนี้ไม่กดไม่ได้นะครับ ฝั่งนี้ติดอยู่ โอเคนะครับผมนะฮะก็ประมาณนี้นะครับส่วนราคาฟังราคากันนะครับคันนี้นะครับช่วยแกซื้อมาจริงๆแกเป็นคนแก่นะครับก็อายุเยอะแล้วนะครับผมนะฮะจริงๆไม่อยากจะซื้อด้วยซ้ำนะครับนะฮะ ก็เห็นใจกันนะครับบางที ขอร้องกันนะฮะช่วยกันก็ ซื้อมานะครับซื้อถูกมากก็กลัวแกนะฮะ ไม่พอใช้นะครับนะฮะก็ซื้อมาค่อนข้างแพงก็เอาว่ากำไรแค่1,000 2,000หรือไม่ได้ก็ได้ทุนนะครับคันนี้นะครับก็เล่มเอกสารพร้อมโอนนะฮะภาษีไม่ขาดก็จะอยู่ที่ราคา 39,000 บาทนะครับนะฮะ 39,000 บาทรถขับขี่ได้นะครับไม่ใช่รถพังรถต้องลากไปนะครับก็คือขับขี่กลับบ้านได้เลยใช้งานได้เลยไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับผมนะฮะอย่างมากก็แค่ไปเปลี่ยนเรื่องน้ำมันเครื่องเอาแล้วก็ขับขี่นะฮะนะครับขี่ยาวๆได้เลยนะครับใช้งานบรรทุกนะฮะใช้งานกับไร่กับสวนได้นะครับนะฮะไม่ต้องห่วงว่าใครจะมาขโมยไม่ต้องห่วงว่า รถจะมีริ้วรอยขูดขีดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับมีแม็กไลเนอร์มาให้ใช้ทรงใช้สีบรรทุกได้นะครับ นะฮะถ้าอยากสวยก็ถ้าเรามีตัง ก็ทำสีเอานะครับก็สวยดูดีขึ้นเยอะนะครับ นะฮะก็ 39,000 บาทนะครับ 39,000 บาทสนใจโทรเบอร์ 098 274 4279 098 274 4279 นะฮะส่วน LINE นะครับ LINE ID ก็ให้เราไปที่ LINE นะครับแล้วติ๊กตรงด้านล่างเป็นปุ่ม Home นะครับเป็นรูปบ้านนะฮะจากนั้น นะก็ไปดูที่มุมบนขวานะครับเป็นรูปคนนะครับรูปบวกนะครับก็กดเพิ่มตรงนั้น ให้เราติ๊กตรงคำว่า ID นะครับมันจะมี ID กับเบอร์โทรนะให้ติ๊กตรง ID แล้วใส่ 0944754441 เป็น ID Line หรือ Line ID นะครับไม่ใช่เบอร์โทรนะฮะก็จะขึ้นว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นก็ทักผมมาได้ส่วนเร็วที่สุดดีที่สุดก็คือการโทรนะครับก่อนเดินทางรบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับว่ามีติดนัดหรือยังมีติดจองหรือยังนะถ้าติดนัดแล้วผมก็จะไม่รับนัดสายซ้อนนะครับนะฮะก็จะให้คนที่ผมนัดแล้วดูก่อนจบไม่จบว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ 39,000 บาทเข้าไร่เข้าสวนได้เดินทางไกลได้อยู่นะครับนะฮะก็ฝากไว้เพียงแค่นี้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ